สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lhamkom Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานประจำปีของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ชื่อว่างานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรประจำปี 2564 ใช่ปะโอเคครับ
ใช่
วันนี้เรามากับเพื่อนครับ เพื่อนชื่ออะไรครับ
ส้มค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะออกแนวเหมือนมาเดินกินเดินชิลดูบรรยากาศรอบๆงานแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง เจอกันจ้ามา
ใช่
ลุย ร้านแรกที่แวะนะครับ เป็นทาโกยากิ อยากกินผมเป็นคนชอบกินทาโกยากิมากเลยครับ โอเคครับทาโกยากิร้านแรกนี่ไส้อะไรวะ ไม่รู้
เสี่ยงดวงเลยเพื่อน
โอเค อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
พาป้อนด้วยนะ
กินบ้างครับความ ฝากถือนะมือถือ ร้านต่อไปครับ เดินต่อเดินกันต่อเดินกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ รอขนมอยู่ เป็นขนมปันปีนะครับ ชื่อว่าปันปี สอดไส้มะพร้าวอ่อนผัด นะครับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ว่าเห็นคนเขารับคิวกัน และเห็นคนเขาแบบมาต่อคิวกันเนี่ย คือยาวมากนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยให้เพื่อนไปต่ออยู่แต่จะลองกินดูสักกล่องนึงซิว่า มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับนี่
มั่วๆซั่วๆกันไปได้เลยนะครับผม
เสียงจะดังหน่อยนะ เพราะว่า คนเริ่มมาแล้ว มาลองชิมกัน
มาเลยนะครับ
แกะไงวะ มันเป็นแป้งอ่ะ มีงา มีอะไรราดนะ มาลองชิมกัน นี่ ข้างในเป็นไส้มะพร้าวผัดอย่างนี้นี่
ตอนนี้ได้จะได้นะผ่านมาผ่านไปพี่แวะเข้าร่วมสนุกกันได้เล่นกันได้นะครับผมลูกละหนึ่งตัว เดี๋ยวต้องดูไปแวะเข้ามาเล่น
อารมณ์มันเหมือนอันเนี้ย
มาลองมาแลกมาลอง
ทองม้วนสดอ่ะ อร่อยครับ แต่ว่าสำหรับผมก็คงไม่ได้ซื้อกินบ่อยขนาดนั้นอ่ะ แต่อร่อยดีครับ มาร้านต่อไปดีกว่า รอโคตรนะ คิวเยอะมาก อยากกินอ่ะ มันคืออะไร ลูกชิ้นปลาเยาวราชแท้ มากิน โอเคครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ นี่มันเป็นยำลูกชิ้นปลานะครับ นี่ ร้านชื่อร้านว่าอะไรวะเนี่ย วันงี ลูกชิ้นกูไปเรียกชื่อร้านเขาผิดเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมดูเลย เลือกไป4ไม้60 บาทครับ ก็ชิมเลย อร่อยว่ะ ร้อน
ร้อน ร้อน
ดูเกี๊ยวดิ เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว อร่อย
เออร้อนมานี่ฮาอีก
ไปร้านต่อไป เอามา5 ไม้ คนขับรถผมบอกว่าร้านนี้อร่อยก็เข้าเลยครับลูกชิ้นหมู นงนุชฟู้ด น้ำจิ้ม10 บาท ไม้ละ5 บาท ผมก็เลยสั่งไปทั้งหมดประมาณ500 ไม้เพราะว่าเห็นน้องบอกอร่อย ได้มานะฮะ ลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นหมูแท้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกชื่อร้านนงนุช
เอ้ยอ่านอีกที
ลูกชิ้นหมูนงนุชฟู้ดลูกชิ้นหมูนงนุชฟู้ดนะครับ สั่งมา5 ไม้ เมื่อกี้โม้ว่า500 ไม้ก็โม้ไป ชิมเลยครับดูดิ เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยอร่อยอร่อย อร่อย อร่อยอร่อยจริงๆ ไปร้านต่อไปครับ เฮ้ยอยากกินกินนี่เลย แตงโมแตงโม โอ้ข้าวแบบกระทันหันมากพอเห็นปุ๊บเลี้ยวเลย มาจากไหนครับ
แปดริ้วค่ะ
อ๋อเป็นคนไปเลี้ยวเนาะ
แปดริ้ว ลองทานดูก่อนนะคะอร่อยไหม อันนี้ไม่มีเม็ดค่ะไร้เม็ด
โอเคครับพี่นี่พันธุ์อะไรครับพี่
อันนี้เป็นกินนารีค่ะ
กินนารี
ลองทานสิคะใช้ได้ไหม
โอเคครับ มาแล้วนะลองกินดู อร่อยดีอ่ะ
สามรอบแล้วเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อร่อย เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น ต่อเลยนะครับก็คือเมื่อกี้เป็นน้ำแตงโมนะครับเป็นน้ำแตงโมเป็นพันธุ์กินนารีนะครับไม่มีเม็ดรสชาติแบบเป็นแตงโมสดๆเลยปั่นกับน้ำแข็งเลยครับ
เอาเล็กก็พอละ
ร้านต่อมาครับเป็นขนมอะไรวะเนี่ย ต้นควันกระโหมง เอาแก้วไหนเอาแก้ว50มั้ย เอา50แก้วหนึ่ง แล้วนะครับเป็นขนม ควันขโมงยอดฮิตที่ทุกคนเด็กวัยรุ่นต้องกินไป ก็ผ่านมาวะ หวานเหรอไหม
ทำดี
โอเคเอาไปครับ เฮ้ยอยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะ กินครับ
ค่ะแก้วละ29 บาทค่ะใส่ไข่มุกเพิ่ม5
ครับพี่
บาท
เอาเป็น แม่มุกเลย ร้านนี้ก็เป็น ไมโลไหมล่ะมันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนไมโลโรงเรียนมั้งแต่ลองชิมดูก่อนว่ามันจะใช่ไหมผมจำรสชาติไมโลโรงเรียนได้นะจริงๆ มานี่เป็น ไมโล ไมโลไหมล่ะ มีข้างบนมีนี่ด้วยเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนภูเขาไฟใช่ไหม
ใช่
มาชิมกันดีกว่า ผมว่ามันไม่เหมือนว่ะ แต่ว่าอร่อย อารมณ์มันไม่ได้เชิงไมโลโรงเรียนขนาดนั้นอะแต่อร่อยแต่อร่อยอร่อย อยากให้กล้องถ่ายไปที่ของที่เราซื้อแล้วก็ไปแบกอยู่ที่คนขับรถผมครับ กินอยู่สองคำซื้อแล้วก็กินแล้วก็ไปฝากไว้นู่นตัวนี้ด้วย แล้วก็แวะไปเกือบทุกร้านเลยนะ ไปต่อค่ะ เฮ้ย น่ากินน่ะอยากกินน่ะ
ใส่ทอดไหมคะไว้ดูก่อนได้นะคะ มี50 100 200เลยค่ะ
เอาไซส์ M ไซส์ M เต็มเลยครับ
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ราดเลยครับพี่ ปลาหมึกร้านนี้เป็นเขาเรียกเป็น talk of the town ของงานนี้เลยนะครับมีแต่คนกินมีแต่คนแบบมีแต่แฟนเพจที่แบบแชร์กันเยอะมากเรื่องของปลาหมึกร้านนี้นะครับได้เจอแล้ว ดูสิมีนี่มีด้วย
สั่งได้เลยนะคะ มี50 100 200ค่ะไซส์ไหนดีคะ
พี่โอ๊ต ตามพี่โอ๊ตพี่โฟ
สายทอดไหมคะ
เยอะเลยอ่ะ
ก่อนได้เลยนะคะสายทอดไหมคะไว้ดูก่อนได้นะคะ
ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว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 
เอียงมาตรงนี้แหละ
โอเค อย่างที่บอกนะครับปลาหมึกเนี่ยเป็น Talk of the Town ของงานนี้เลย เพราะว่ามีเพจ แล้วก็มีคนมากินกันเยอะมาก มีเพจหลายเพจเขาแบบ ลงแล้วก็มีคนแชร์แบบเป็นพันอ่ะ มันเป็นหนวดปลาหมึกมั้ง มันชื่อร้านว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ชื่อร้าน King Octopus
King Octopus
King Octopus
King Octopus ราชาปลาหมึกนี่ดูเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่ามา เฮ้ยอร่อยอร่อยนะให้ดู นี่ อ่ะ เนาะ บอกรสชาติดิ
นี่ไง
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ย
ไม่
เฮ้ยนะเฮ้ย คนอ่อนแอเนาะ
อ่อนแอ
ไปต่อครับ นี่เรา เดินมาโซนของกินอีกฝั่งหนึ่งของสารกลางแล้วนะครับไปตรงนู้น
นอกงาน
นอกงาน ไป
เอารวมกันไปเลย3 จาน
อันนี้อร่อย
อันนี้คืออะไรวะรถด่วนเหรอ
อันนี้คืออะไรนะพี่
อันนี้คือดักแด้ครับนอนไหม อันนี้รถด่วน
เอาสำหรับคนที่แบบไม่เคยกินแมลงเลยพี่แนะนำเลยพี่
นี่ครับ
ขอแบบหลากหลายหน่อยสัก3 อย่าง
นี่
พี่จิ้มมาเลยโอเคได้ แมลงทอดครั้งแรกในชีวิตผมครับ
รออยู่แล้วค่ะเดินตามเสียงเดินตามกลิ่น
นี่อะไรอ่ะจิ้งหรีดเหรอ
ราชานกกระทา
เฮ้ยอร่อยดีว่ะ
ตัวใหญ่วะอ๋อตะกแตน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตะกแตน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ มันคล้ายๆกันอ่ะ
อร่อยว่ะผมไม่เคยกินแมลงทอดเลยใช่ป่ะตั้งแต่เกิดมา
แวะมาลองทานนก
ไอ้เรื่องเคยเห็นมัน
อะไรอ่ะ
กระทาหันเมืองสุโขทัยกันดู
เป็นๆอ่ะ หนอนไหม
ดอกแด้
นะคะเคยทานไก่หันนะคะเป็ดหันมาแล้วหมูหันมาแล้ว
ต้ม
กิน
วันนี้
ใคร
มึงกินอ่ะ
เอาดิ
มึงอ่ะกิน
ไม่เอา
เดี๋ยวกูปวดขามากเลย
ค่ะนะน้ำจิ้ม
เฮ้ยมานี่
เด็ดค่ะและนกเนี่ยเราหมักด้วยนะคะและกระ
เก็บแม่แล้วซื้อซะเยอะ จะแดกหมดเนี่ย
หมักกันจนถึงเนื้อในค่ะ
เนี่ยรวมไปเลยรวมไปเลย
การหมักนี่เราหมักกันหลาย
เต็มไปเลยกิน
นะคะให้เครื่องเทศซึมเข้าไปสู่เนื้อในของตัวนก
เป็นไง
กลมกล่อมรสชาติที่หอมอร่อย
ไหน
นะคะอร่อยน้ำจิ้ม
เขียวด้วยดิเขียวด้วย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
สูตรเด็ดของเรานะรับรองว่าโอ้โหหยุดไม่อยู่จริงๆมาให้พิสูจน์ความอร่อยกันหลายคนเคย
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ กินน้ำไหม
ถ้าไม่คิดว่ามันเป็นแมลง
ได้ยินราชานกกระทาหัน
เอออร่อยนะ
ยังไม่เคยทานใช่ไหมวันนี้มาลองค่ะ
หนังหมูปะ
หอมทั้งมัน
ปะ
เดี๋ยวเพิ่ง
อร่อยมาก
ระหว่างที่เราเดินกินกันอยู่ก็ เห็นลูกโป่งครับ ก็เลย แวะปาโป่งกันหน่อย
แถวนี้เลยจ้าแถวนี้เลย
ปาไม่เป็นเลยเนี่ย
บอกเขาด้วย แจกเบิ้ลนับหนึ่งจ้า ดึงได้เลยค่ะดึงได้เลยมาแล้ว
อีกหน่อยก่อน
เลื่อนลูกโดเลยจ้า
นี่ผมปาลูกดอกครั้งแรกแล้วไม่เคยปาลูกโป่งมาก่อนเลยเพราะว่าเชื่อว่าปาตัวเองปาไม่ถึงหรอก
สีอะไร
ได้แล้วนี่ปาไปทั้งหมด2 ดอก โอเคครับ เราก็ได้ทำการ กินกันไปจนมืดค่ำนะครับดูจากของที่ น้องผมถือได้นะครับหันไปดูครับ นี่ก็คือของทั้งหมดที่เรา ซื้อกันมานะครับมีทิ้งไปบ้างแล้วด้วยมีกินหมดไปแล้วด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ ที่งานเนี่ยถ้าคลิปนี้ได้ออนทันเนี่ยก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับประจำปี 2564 นะครับมาตรการเข้มงวดมากครับก็คือทุกคนต้องฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็ม แสดงหมอพร้อมพร้อมกับประชาชนนะครับนี่จุดคัดกรองเขาแบบ แน่นหนาอยู่แล้วเนาะยังไงตามนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ฝากกด Like กด Subscribe ให้กับช่อง Lhamkom Channel ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับอิ่มมาก เดี๋ยวไปเดินหาอะไรดูในงานต่อเจอกันครับบ๊ายบายครับ